นี่พี่ต้นเนาะ พี่โบ้ พี่ดอนฟางโป่ง แม่น แม่น แม่น
มีไฟเด้ มีไฟนี่
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องและ FC บ่าวปีเตอร์นะครับผม กับมื้อนี้ฮอดคลองพง ฝนบ่ตกเนาะพี่น้องเอ๋ย กำลังลงจากรถไฟนะครับ ตอนนี้อยู่สถานีรถไฟเนาะ มาชมวิวบรรยากาศแถวสถานีรถไฟนะครับ นี่นะครับผม มีแต่ตึกนะครับผม ว้าว สวยมากๆ นะครับผม เจริญ เจริญมากๆ เมืองไทยนะครับผม ก็มีรถไฟเนาะ รถไฟฟ้า BTS นะครับผม มื้อนี้ก็ไปทั้งวันนะครับ เพราะว่าถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผม อยากให้พี่น้องฝั่งลาวเนาะ ก็อยากให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าเมืองไทยความเจริญสุดยอดเลยครับ นี่มีรถไฟเนาะ BTS แล้วก็รถไฟใต้ดินเนาะครับผม ตอนนี้บ่าวปีเตอร์ก็มาขี่รถไฟ BTS นะครับ ตอนนี้รถไฟกำลังจะมานะครับผม ตอนนี้นั่งท่าพี่ๆ เขาอยู่นะครับผม ก็กำลังมาฮอดตอนนี้ครับ นี่นะครับผมท่านผู้ชม นี่มีแต่ตึกนะครับ โอ้โห ตึกเมืองไทยสวยงามมากๆ นะครับ กะบ่าวปีเตอร์บ่าวลาวก็ตื่นเต้นเนาะ แต่มาครั้งแรกก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง อันนี้ก็มาครั้งที่สอง มาเองนะครับเนาะ บ่ได้พาหมู่มา ตอนแรกก็หมู่ชวนมา นี่บ่าวปีเตอร์ก็ฮู้จักทางแหน่ ก็พาน้องมาเนาะครับ น้องบ่าวผู้ไทยเนาะ นี่ครับผม บ่าวผู้ไทยก็ตื่นเต้นเนาะ <laughs> ถามว่าสิได้กลับถืกบ่ครับ ก็น้องบอกว่าบ่ฮู้ เพิ่นว่า ตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจมากๆ นะครับผม นี่นะครับผม ทางนี้ก็สถานีคลองพงนะครับผม ก็คนลงมาเยอะมากนะครับผม นี่นะครับผม เยอะมากๆ นะครับ ว้าว ท่านผู้ชมเอ๋ย นี่แหละ อันนี้คลองพง นี่แหละครับพี่น้อง ถนนเมืองไทยนะ ก็สวยงามมากๆ นะครับผม อยู่ชั้นล่างนะครับผม ก็บ่าวปีเตอร์ยังอยู่ข้างบนเนาะครับผม แต่อันนี้บ่รู้ บ่าวปีเตอร์ก็บ่รู้ว่าเป็นห้างอิหยังเนาะครับเนาะ นี่เนาะ นี่บ่ฮู้กันเด้อครับเด้อว่าห้างอิหยังครับ นี่นะ สูงมากๆ นะครับผม นี่สถานีรถไฟคลองพงนะครับ ตอนนี้ก็รอเพื่อนมานะ นี่วิวสวยงามมากๆ พี่น้องเอ๋ย มีแต่ตึกนะครับผม สวยมากๆ นะครับ นี่กำลังรถไฟเนาะครับผม นี่เบิ่งเอาพี่น้อง เมืองไทยเจริญมากๆนะครับอยากให้พี่ พ่อแม่พี่น้องทั้ง ประเทศลาวเนาะก็อยากให้สัมผัส ตัวจริงเด้อครับ นี่แหละเมืองไทย มีรถไฟใต้ดินแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังสร้างใหม่นะครับผมเนาะ กำลังก่อสร้างนะครับ ตอนนี้ก็รถไฟ ไฟฟ้า BTS นะครับผม ตอนนี้ก็ เมาวันเลยนะครับนะ150หมดเที่ยงคืนนะครับก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับ นี่แหละมาเลยครับผมก็ ว้าวสวยมากๆนะครับ ก็ฝรั่งก็มาถ่ายด้วยนะครับ
ที่ FC บ่าวผู้ไทยนะครับ ว่าจะอยู่ต่างประเทศนะครับผมอยู่สปป.ลาวและประเทศไทยนะครับผม
นี่แหละภาพไม่ใช่
บ่าวผู้ไทย FC พา
ภาพ AI นะครับท่านผู้ชมภาพจริงๆนะครับ
FC นะครับ
นี่แหละ
มาชมบรรยากาศ
เมืองไทยนะครับผม
เมืองกรุงเทพนะครับผมประเทศไทยนะคร
มีนะครับผัมฝนฟ้าอากาศก็ดีนะครับวันนี้มันก็
บ ขนาดไหนนะครับไปรับชมกันเลยครับ
บ่แดดคักนะ นี่รางรถไฟนะครับผม นี่นะครับผมสกายวอล์กนะครับผมว่าสวยมากๆนะครับ ก็มีหางนะครับผมเนี่ย ว้าวสวยมากๆนะครับผมก็มีร้านกระเป๋า ตอนนี้ก็ลงจากรถไฟนะครับลงมาข้างล่างนะครับผม นี่นะครับคนเยอะมากๆนะครับผม ว้าวก็นักท่องเที่ยวก็เยอะมากๆนะครับก็ บนก็มีต้นไม้เนาะครับเนาะ เยอะมากๆครับ นี่แหละครับผมนักท่องเที่ยวเดินมานี่นะครับสกายวอล์กเมืองไทยว้าวพี่น้องเอ๋ย บาปิเตอร์ก็มาครั้งแรกก็ครั้งที่สองก็ยังบ่เห็นเนาะเพราะว่าบ่ได้ลงแถวนี้ นี่สวยมากๆนะครับ โอ้โห ตึกสวยมากๆนะครับ อันนี้เป็นห้างนะครับผม แต่บ่าวปีเตอร์ก็บ่ฮู้เด้อว่าห้างหยังเนาะอยู่นี่ครับ นี่นะครับสวยมากๆนะครับผม โอ้โห ว้าวพี่น้องเอ้ย นี่เป็นหลอดไฟนะครับผม สวยงามมากๆนะครับ อยู่บนห้างนะครับผม นี่ก็บันไดลงนะครับ โอ้โหพี่น้องอยู่ถึงเนาะ ถ้าขึ้นลิฟต์ก็แป๊บเดียวนะครับคุณ โอ้มีไฟนะครับผม นี่นะครับห้างนะ นี่โอ้พี่น้องเอ้ยไปที่ยอดสุดเลยเนาะ นี่นะครับขึ้นบันได แต่บาร์บีเตอร์กับโอ้โหเด้อขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่สวยมากๆนะครับผม นี่นะครับ วิวสวยมากๆนะครับผมมีน้ำตกเนาะ นี่นะครับท่านผู้ชมนี่สวยมากๆนะครับ โอ้โฮตื่นตาตื่นใจมากๆห้างเลยนะ สูงมากๆนะครับท่านผู้ชม โอ้โฮให้เบิ่ง วิวเนาะ ดอกไม้เครือไม้นะครับเฮ็ดได้จั่งใดครับ มาชมเลยครับนี่ก็วิวสวยตื่นตาตื่นใจนะครับ รถไฟก็มานะครับเนาะ โอ้โฮนี่ก็มีตึกสวยมากๆนะครับผม เป็นห้าง นี่อยู่บนห้างนะครับผมสวยมากๆนะครับ ว้าวครับท่านผู้ชมนี่ มีตึกเนาะ อยู่บนห้างครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่มัน นี่นะครับผม ข้างล่างมีรางรถไฟนะครับ ว้าว วิว บ่าวปีเตอร์ก็ยังตื่นเต้นเนาะเตอร์บ่าวลาวก็ยังตื่นเต้นมากๆครับ อ๋อ ตัวนี้ก็เป็นร้านกาแฟเนาะ Starbucks นะครับข้างใน มีอะไร Starbucks โอ้พี่น้องเอ๋ยเมืองไทยมีต้นไม้เนาะ ว้าวสวยตื่นตาตื่นใจมากๆนะครับผม นี่ชมวิวกินกาแฟเนาะเพราะว่าเป็นห้าง เป็นห้างอะไรนะ น้องเอ๋ย นี่ข้างล่างก็มีสวนเนาะ ว้าวท่านผู้ชมเอ๋ย ฝั่งนี้ก็ Starbucks นะครับท่านผู้ชม นี่ฝรั่งต่างชาติก็มากินนะ มากินกาแฟอยู่ที่นี่เป็น Starbucks นะครับท่านผู้ชม นี่ก็รถไฟนะครับผมก็วิ่งเข้าสถานีนะ นี่รถไฟนะครับผม โอ้โฮ นะครับผมก็มีต้นไม้เนาะครับเนาะ อยู่เทิงเนาะครับผมนี่ก็เจอพี่โบ้นะครับผม พี่โบ้แล้วก็บ่าวผู้ไทยเนาะก็น้องใหม่นะครับผม นี่นะครับผม
ลืมไทยเนาะ
นี่ก็เจอพี่ต้นนะครับผม ตอนนี้เจอพี่ต้นเนาะกับบ่าวเต้ยนะครับผม ให้ชมวิวนะครับผมกับวิวสวยงามมากๆนะครับตอนนี้ก็มาสัมผัสบรรยากาศอยู่ที่ ห้างสเคียนะครับผม สวยมากๆนะครับตึก นะครับเนาะ ขออนุญาตถ่ายด้วยครับเด้อนี่มี นี่พี่ต้นเนาะพี่โบ้
ถ้ากลางคืนเนี่ยงามเนาะ
พี่ดอนฟางโป่งแม่นแม่นแม่น
คือมันมีไฟเด้
<chuckles>
มีไฟนี่